ครับผม มาขอพร องค์เจ้าแม่กวนอิม กับนายพลนะครับทุกท่าน ขอให้ข้าพเจ้า และครอบครัว และ เอฟ ซี ยูทูบเบอร์ พบเจอแต่สิ่งดีๆ สมปรารถนา ตลอดไป สวัสดีครับนายพลดูเลยครับ มือใหม่หัดส่องเหรียญ ครับวันนี้นายพลดูเลยนะครับ มานำเสนอเหรียญครุฑ เขาเรียกครุฑพาหรือครุฑเก้าเหลี่ยม ราคาห้าบาท ส่วนผสม นิกเกิลนะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ พระเศียรใหญ่ ก็จะมีหลายแบบเนาะเหรียญรุ่นนี้นะ แล้วก็มี มีทำปลอมกันเยอะด้วยนะครับ นะครับ เป็นโลหะสีขาวนะครับทองแดงผสมนิกเกิล ราคาห้าบาท ลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับ เหรียญเก่ามากนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูป รัชกาลที่เก้านะครับ ด้านหลังเขาเรียกครุฑพาเนาะ ครับนี่ด้านหน้าเป็น พระบรมรูปรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้เก่ามากเก็บไว้นานมากครับ ดูเหมือนของปลอมเลยนะครับแต่จริงๆของจริงนะเก็บไว้นานมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เป็นตาครุฑนะครับ เก็บไว้จนดำครับในผลก็มาล้างออกนิดหน่อยนะครับเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับผม นะครับ ครับเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ ในผลก็ไว้ชม เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับ เก็บเองสะสมเองนะครับ นานมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นครุฑ ครุฑเล็กครุฑพานะครับครุฑตรงนะครับเนี่ยนะครับ สนิมขึ้นเขียวเลยครับ ล้างไม่ค่อยออกนะครับ ก็ยังแลดูใหม่อยู่นะครับ เก็บไม่นานเนาะ ครับ จำนวนการผลิตนะครับ สามสิบล้าน หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ก็มี รุ่นทำปลอมนะครับ เหรียญนี้นะ ครับทำปลอมกันเยอะแล้วครับเหรียญรุ่นนี้นะ เป็นเหรียญกระสาบชนิดหมุนเวียนนะครับ และเป็นเหรียญ หมุนเวียน ชนิดเดียวที่เป็นแบบเก่า เอ่อที่เป็นแบบเก้าเหลี่ยมนะครับ หลังจากเริ่มประกาศใช้เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ สี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนาะ <laughs> นะครับ มีการผลิตเลียนแบบนะนะครับ ครับถ้าเก่าๆที่จับแป๊บนึงมันก็จะลอกเนาะ ผิวผิวน้ำหนัก น้ำหนักก็จะไม่เท่าเก่า เสียงก็ตกกระทบพื้น นะครับเหรียญจริงกับเหรียญปลอมไม่ต่างกันเลยเนาะช่วงที่เขาแบบนิยมกันนะครับ เอาแว่นขยายส่องก็แยกไม่ออกนะครับ สมัยก่อนเนาะ จุดจุดจุดสังเกตนะครับ เอ่อ ตรงที่คำว่าภูมิพลอดุลยเดชสระอิ ต้องชิดกับมอม้านะครับ ถ้าของปลอมนี่สระอิจะห่างมอม้าครับผม ชื่อด้านหน้าเนาะ ภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะครับผม มีหลายจุดนะ หางครุฑนะครับ หางครุฑ ของจริงนี่จะตรงนะครับหางครุฑ นะครับ ของปลอมนี่จะหางงอนะหางครุฑ นะครับ นะครับหางตรงนะครับนี่ของจริงครับ ของปลอมมันจะงอเนาะ นะครับช่วงนั้นทำปลอมกันเยอะ นะครับอันนี้ของจริงครับ ราคา ไม่รู้เท่าไหร่เนาะก็หากันนะครับไม่แพงนะครับรุ่นนี้เขาไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เรานิยมรุ่น ตาครุฑ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มากกว่านะครับ ท่านใดมี ข้อมูลดีๆก็ อย่าลืมมาฝาก Nai phon ดูเลยนะครับมือใหม่หัดส่องเหรียญครับ สำหรับคลิปนี้ นำเหรียญกระสาบ เก่าๆมาฝากทุกท่าน Nai phon ดูเลยยังมีอีก หลายเหรียญนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ